เออเรามาต่อกันที่เรื่องของ texture นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะให้ตัว เอ่อลอนอันนี้นะครับ เป็น เหมือนเสาเหล็กสี ดำๆเทาๆซะก่อนนะครับ กด new ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ ไปที่ base color นะครับ ก็จะให้เป็นแบบดำ metallic นะครับ เปิดขึ้นมา แล้วเน็ตลดลงไป นะครับ ก็จะกลายเป็นเสาเหล็กแล้ว อย่างนี้ ทีนี้มาเรียนรู้ว่าแล้วไอเสาที่เหลือที่ต้องมีสีมี material เหมือนกันเนี่ย เราจะทำยังไง ซึ่งเบื้องต้นแล้วเอาเราอาจจะกดตรง นี้ก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยน แต่จริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนทีเดียวยกเซตได้นะครับ โดยการกด Shift เลือก โมเดลที่เราต้องการที่ยังไม่มี material แล้วก็กด Shift เลือกให้ตัวนี้เป็น Active นะครับ สังเกตสี Active เป็นอย่างนี้ นอกนั้นก็ที่ไม่เป็น Active ก็เป็นสีหนึ่งนะครับสี Active มีอันเดียวนะ ทีนี้ต่อมานะครับ ไปที่ Material Slot ก็จะมีปุ่ม Option เลือก เสริมนะครับ ทีนี้ก็ สามารถกด Copy to Selected ได้ อันนี้ก็จะกลายเป็นการ select วัตถุนะครับ <coughs> โอเค ทีนี้ texture เนี่ย เราได้รู้เรื่องของ texture ที่เป็นการใช้ เอ่อ texture เอามารวม เอามาจากเว็บ แล้วก็อะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้นะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องของ texture ที่เป็น procedural texture กันบ้างนะครับ procedural texture ก็คือเป็น texture ที่ทำขึ้นมาจากตัวโปรแกรม Blender เองได้นะครับ อย่างตัว เอ่อ อันนี้นะครับ เป็น ของสี่เหลี่ยมสีแดงที่ผม copy มามี สาม อันนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะให้เป็น เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวอันนี้จะให้เป็น procedural texture นะครับ ซึ่ง จะให้มันเป็น เป็นกล่องสีเขียวนะครับ อ่าเอ่อ กดบอกตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้มันเป็นคนละ วัตถุนะครับ อาจจะเขียนแก้ชื่อนะครับ เป็นจาก red เป็น green ก็ได้นะ โอเค โอเค จากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว อ่า ทีนี้ เอ่อ ผมต้องการให้ตัว วัตถุชิ้นนี้เป็นพลาสติกก็จริง แต่มันมีความ เป็นเม็ด เป็นลายเม็ดพลาสติกนะครับ อย่างใน tutorial เอ้ย อย่างในเว็บนะครับ อ่า มันก็จะมีพลาสติก texture ก็จะมี feel แบบนี้ ผมจะให้มันเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เป็นเม็ดพลาสติก อะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็สามารถไปเลือกใช้ procedural texture ก็ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาภาพเม็ดพลาสติกมาทำเป็น texture นะครับ เรากด Shift A นะครับ แล้วก็ไปที่ texture นะครับ มันก็จะมี texture procedural texture เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น brick texture แล้วก็ checker texture นะครับ แล้วก็ environment texture เออไม่ใช่ ไม่ใช่ environment texture เอาใหม่ เออ procedural texture ก็จะมีนะครับ อยู่หลายตัวนะครับ เป็นเกือบทุกตัวนะครับ ยกเว้น environment texture I E S texture image texture นะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็น multiple image กับ image sequence ก็ไม่ใช่นะครับ นอกนั้นเป็นหมดนะครับ brick checker environment เอ่อ gradient magic texture Musgrave noise point density sky texture เอ่อ Voronoi texture นะครับ wave texture white noise texture นะครับ เรามาดู texture ไหนที่พอทำได้ จริงๆก็มีหลายตัวนะ Musgrave ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราดูที่ noise ดูเผื่อทีจะช่วยได้นะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันหน้าตาของ texture ตัวนี้เป็นยังไงครับ เราเอา fact ไปใส่ที่ base color ก็ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัว procedural texture ก็จะมี property ของมันนะครับ สามารถปรับอะไรได้ต่างๆ อันนี้เป็นระดับของการเป็นมีความ noise นั่นเองนะครับ เป็น สาม ดี ทู ดี หรือ สอง ดี นะอันนี้เป็น detail นะครับ ทำให้เกิดความรายละเอียด distortion ข้างในอีก นี่เป็น distortion นะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ distortion เป็น เป็น detail ข้างในนะครับ ส่วน distortion อันนี้เป็นเหมือนกับบิดเบี้ยวความ noise เข้าไปอีกนั่นเอง อย่างนี้นะครับ แล้วเด็ดนี่คือความเบลอ ความเบลอ ความจาง กับความชัด โอเค ทีนี้ ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันเป็น noise ที่แบบขยุมเกินไปนะครับ ทีนี้เราก็ ส่วนใหญ่ผมชอบที่ Musgrave มากกว่านะครับ เพราะว่า Musgrave มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วใน Musgrave ก็จะมีวิธีการเป็น เป็น noise ต่างๆนะครับ เอฟ บี เอ็ม หรืออย่างอื่นก็จะมีต่างๆ นี่เป็น hybrid ก็ปรับให้เป็น เอฟ บี เอ็ม นะครับ ปั๊บ ทีนี้ก็ปรับสเกลให้มันเล็กลง อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เล็กอีกนิดนึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค เราก็ได้ลายแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอามันไปใส่ในที่ต่างๆนะครับ นี่คือ Procedural Texture ทีนี้ผมก็เอามันไปใส่ใน bump map นะครับ อันนี้เป็น height นะ ก็คือขาวดำกด Shift A นะครับ ไปที่ Vector นะครับ จะมี bump อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา height นะ ใส่เข้าไปใน height มันจะแปล height เป็น normal นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็น normal แล้ว ทีนี้ตรง normal ตรงนี้นะครับ distance คือความห่าง strength ก็คือความรุนแรงในการเป็น การการมีความตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ไม่ต้องเยอะมากครับ ก็ประมาณนี้ นี่ไหมฮะ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวัตถุที่มีความตะปุ่มตะป่ำเหมือนเม็ดพลาสติกนะครับ เหมือนพลาสติก แล้ว แต่เรายังสามารถเอา Musgrave Texture ตัวนี้ไปโยงเข้ากับ Roughness ได้นะครับ ทำให้ความแวววาวอย่างเงี้ย มันไม่เยอะนะครับ อ่า ไม่ใช่ไม่เยอะ หมายถึงว่ามันจะมีความแวววาวในแบบฉบับของมันนะครับ แล้วก็ hide ใน Musgrave ไปไว้ที่ Roughness มันก็จะมีอาการบางอย่างนะครับ จุดที่มันเป็นสีดำก็จะไม่เกิดแวววาว จุดที่เป็นสีขาวก็จะมีความแวววาวนะครับ เราเช็คได้ที่ตรงนี้จุดเป็นสีขาวจะแวววาวนะครับ เราสามารถใช้กด Shift A ไปที่ Converter นะครับ ไปเอา Matte นะครับตัวนี้นะตัว Bending นะครับ เอาเข้ามาเชื่อมไว้เพื่อที่แล้วเน็ตมันพารามิเตอร์มันหายไป เราก็เอา Matte นี่แหละมาช่วย ทำให้มันลดลดการมีความแวววาวลงได้ อาจจะลองเปลี่ยนเป็น multiply ลองเปลี่ยนเป็น bending อื่นเล่นๆดูนะครับ เผื่อที่จะมี มีมีเอฟเฟกต์ที่เราชอบ โอเค เราก็จะได้ พลาสติกที่มีความ แวววาวแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนไปที่ใส่เป็น material metallic นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ procedural texture นะครับ จริงๆ procedural texture เนี่ยมีการใช้ที่ซับซ้อนกว่านี้มากนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็น procedural เดี๋ยวจะได้เห็นการใช้ procedural ที่แตกต่างไปอีกนะครับ ทีนี้ มาดูต่อนะครับ อันนี้จะเป็นการทำการแยกส่วนนะครับ ของ ถ้าเกิดเรามี material สองอันอย่างเงี้ย นี่ผมกดบวกก่อนนะครับ เราผมต้องการให้ไอตัว box ตัวเนี้ย มีบางส่วนส่องแสงได้ บางส่วนไม่ต้องส่องแสง หรือเป็น texture ปกติธรรมดา เราก็สามารถทำได้นะครับ อ่า อย่างเช่น อันนึงเนี่ย เป็นสีน้ำตาลเข้ม อ่า แล้วอันนึงเป็นสีเขียว ที่ส่องแสงได้ อันนั้นมันสีเขียวอยู่แล้วนะ สีเหลืองได้ นะครับ ที่ส่องแสงได้ ให้เป็น emission สีเหลือง ให้มันส่องแสงแบบนี้แต่ให้มันส่องแสงแค่บาง ให้มันส่องแสง ระดับหนึ่ง ให้แค่ส่องแสงแค่ลายหนึ่งเป็นลวดลายของมันเป็นลายแสง อย่างนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้มันส่องแสงได้ ในเป็นลายลายครับ เดี๋ยวเราจะหา texture ก่อนนะครับ ผมจะใช้ตัว procedural texture บางตัว ลองดู Voronoi เราจะเช็คก่อนครับ อาจจะใช้ viewport เราเชื่อมกับตรงไอ้นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมเอา distance มาเชื่อมก่อน อ่า ลองดูด้วยว่า Voronoi มีอะไรที่ Voronoi ก็จะมีโหมดการเกิดเป็น noise ที่มีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวิธีการคำนวณ noise ในแบบต่างๆโอเค ต่อมาดูที่อ่ะนะครับ อันนี้สีดำนะฮะ สีดำสีขาว ผมให้สเกลเขาน้อยหน่อย อย่างนี้ อย่างนี้ ทีนี้ผมก็จะทำให้สีดำสีขาวมันต่างกันชัดเจนก่อนนะครับไปที่ Color ไปที่ Black Contrast ก็ได้ ใช้ Black Contrast มาทำก็ได้ ไปที่ Converter ไปที่ Matte ก็ได้ ใช้ Value ของ Matte มาช่วยก็ได้ อย่างนี้โอเค เราได้ลายที่เราคิดว่าน่าใช้แล้ว ทีนี้เราก็ทำการผสม Material ฮะโดยการกด Shift A ใช้กับ Mix Shader เอาสองอันมารวมกัน อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็ เอาพอรวมกันอย่างนี้เป็นรวม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแล้วก็เอาไอ้ value เอาตรงเนี้ยเอาที่เราทำไว้ตรงเนี้ยต่อเข้าไปที่ fact มันก็จะเกิดการแบ่งแยกให้เห็นไหมฮะ ก็คือจาก fact ที่เป็นถัวเฉลี่ยกลายเป็นเอา fact เนี่ยมาแยกเป็นภาพ แต่ผมจะให้ตรงรอยแตกเนี่ยเป็นเอ่อเป็นเป็นเอ่อเป็น emission นะครับ เราก็จะสับกันอย่างนี้สำหรับ shader ถ้าสลับแบบนี้แล้วสลับไม่ได้ ก็อาจจะต้องไปที่ invert ไปที่ color นะครับ น่าจะมี invert นี่ invert <coughs> invert ไม่ได้ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ได้วะ <coughs> ได้แล้ว อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องไปเพิ่มที่ emission เรียบร้อย นะครับ เอ่อ น่าจะเป็นเพราะว่าเสียบที่ invert ผิด โอเค ประมาณนี้ นะครับ ลองดูที่ Render Engine อ่า นะครับ แล้วก็ลองเพิ่มแสง เห็นไหมครับ ก็เป็นการได้ เอ่อ ตรงเส้นของมันก็จะมีแสงปรากฏ นะครับ แต่ตรงอื่นที่ไม่มีแสงก็จะถูก เอ่อ อย่างอื่นบดบังนะ เป็น texture